มีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆ ตื่นเช้า ไปทำงาน กลับบ้าน นอน และก็วนลูปแบบนี้ไปอีกวัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ทุกคนจะทำงานหนักแทบไม่ต่างกัน แต่กลับมีแค่ส่วนน้อยที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นผู้นำ มีอิทธิพล หรือประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่กฎจิตวิทยา 1%กฎนี้พูดง่ายๆ คือ คนเพียง 1%ของสังคม เข้าใจกลไกของจิตวิทยา และใช้มันสร้างความได้เปรียบทั้งในงาน เงิน ความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิต และสิ่งที่น่ากลัวคือ คนอีก 99%ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถูกเล่นงานจากกฎนี้ทุกวัน วันนี้จะเล่าให้ฟังแบบชัดๆว่า กฎจิตวิทยา 1%มันทำงานอย่างไร และเราจะใช้มันให้ชีวิตเปลี่ยนได้ยังไง 1. กฎการรับรู้ perception rule คนไม่ได้เห็นความจริง แต่เห็นภาพที่คุณให้ สิ่งที่สมองมนุษย์ทำตั้งแต่แรกเจอคือ ตัดสิน มีงานวิจัยทางจิตวิทยาบอกว่า สมองใช้เวลาเพียง 7 วินาทีแรกในการตัดสินใจว่า คนนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า น่าคบหรือไม่ มีอำนาจหรือไม่ นั่นหมายความว่าในโลกความจริง ความสามารถที่แท้จริงอาจยังไม่ได้ถูกใช้ด้วยซ้ำ แต่ภาพลักษณ์และการรับรู้กลับเป็นตัวกำหนดว่าใครจะถูกเลือกหรือถูกปฏิเสธ ตัวอย่างง่ายๆ คือ สองคนสมัครงานพร้อมกัน คนหนึ่งเก่งจริง แต่อธิบายไม่เป็น อีกคนเก่งน้อยกว่า แต่พูดชัด แต่งตัวดูดี สุดท้ายใครมีโอกาสได้งานมากกว่ากัน ในการขายสินค้า ลูกค้าไม่ได้ซื้อของที่ดีที่สุด แต่ซื้อจากคนที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจ นี่คือกฎจิตวิทยาที่ 1%ใช้ตลอดเวลา พวกเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นเหยื่อของการตีความผิด แต่สร้างภาพที่ถูกต้องตั้งแต่แรกเจอ ข้อคิดคือ ในโลกนี้คุณไม่ได้ถูกตัดสินจากความจริง แต่ถูกตัดสินจากสิ่งที่คนอื่นรับรู้เกี่ยวกับคุณ 2. กฎอิทธิพล Influence Rule คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเอง แต่ถูกชักนำโดยสิ่งรอบตัว หลายคนชอบบอกว่าฉันคิดเองเป็น แต่ในความจริง 90%ของการตัดสินใจมาจากแรงกดดันทางสังคม หรือสิ่งแวดล้อมที่ผลักเราไปใดทางหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือปรากฏการณ์ฝูงชน ถ้าเราเดินไปเจอร้านอาหารที่มีคนต่อคิวเยอะ เรามักจะเชื่อทันทีว่าต้องอร่อย ทั้งที่ยังไม่ได้ชิมด้วยซ้ำ โฆษณาออนไลน์ที่เขียนว่าสินค้าขายแล้ว 10,000 ชิ้นทำให้คนซื้อเพิ่มขึ้นทันที เพราะสมองคิดว่าถ้าคนอื่นซื้อ เราก็ไม่ควรพลาด นี่คือกฎอิทธิพลที่ 1%ใช้ตลอดเวลา ผู้นำจะไม่พูดว่าฉันเก่ง แต่ทำให้คนรอบข้างยกย่องแทน นักขายมืออาชีพไม่ขายของ แต่สร้างภาพว่าทุกคนกำลังซื้อ คนดังไม่ได้ดังเพราะความสามารถอย่างเดียว แต่ดังเพราะมีคนจำนวนมากพูดถึงพวกเขา ข้อคิดคือ ถ้าอยากได้เปรียบ อย่าเอาแต่โน้มน้าวตรงๆ ให้เรียนรู้วิธีสร้างแรงกดดันทางสังคม เพราะสุดท้ายคนส่วนใหญ่ไม่คิดเอง แต่เลือกตามเสียงส่วนรวม 3. กฎการหายาก scarcity rule ยิ่งหายากยิ่งมีค่า สมองมนุษย์ถูกโปรแกรมมาให้กลัวการขาด หรือ fear of missing out FMO มากกว่าการได้เพิ่ม เพราะงั้นทุกอย่างที่ดูหายากจะมีคุณค่ามากขึ้นทันที แม้มันจะไม่ต่างจากของทั่วไปเลยก็ตาม ตัวอย่างง่ายๆ คือ สินค้าลดราคาแบบวันนี้วันเดียวทำให้คนรีบซื้อทันที ทั้งที่ไม่ได้วางแผนมาก่อน คนที่เล่นตัวในความสัมพันธ์ มักจะดูมีค่าและถูกไล่ตามมากกว่าคนที่พร้อมตลอดเวลา ข้อมูลที่เขียนว่า ลับเฉพาะ หรือสำหรับคนวงในเท่านั้น จะดึงดูดใจมากกว่าข้อมูลทั่วไป แม้มันจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น 1%ของโลกนี้เข้าใจกฎนี้ดี พวกเขาสร้างความหายากขึ้นมาเอง ไม่ใช่ว่าเขาเก่งกว่าคนอื่นเสมอไป แต่เขาทำให้ตัวเองไม่ได้มีให้ใครก็ได้ ข้อคิดคือ อย่าทำให้ตัวเองถูกเข้าถึงง่ายเกินไป เพราะสิ่งที่ได้มาง่ายมักจะถูกมองว่ามีค่าน้อย 4. กฎอำนาจเงียบ Silent Power Rule คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนที่คุมเกม เวลามีการถกเถียงกัน คนส่วนใหญ่จะรีบพูด รีบเถียง รีบอธิบาย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่ไม่พูดเยอะ แต่ควบคุมสีหน้า น้ำเสียง และอารมณ์ของตัวเองได้ กลับเป็นคนที่ทำให้ทั้งห้องจับตามอง จิตวิทยาบอกว่า สมองมนุษย์จะมองคนที่นิ่ง เงียบ และไม่หวั่นไหว ว่าเป็นผู้มีอำนาจ เพราะการไม่ตอบโต้ทันที แปลว่าคนคนนั้นไม่ได้กลัวเสียอะไร ลองนึกภาพเจ้านายที่นั่งฟังพนักงานอธิบายยาวเป็น 10 นาที แต่ตอบกลับมาเพียงประโยคสั้นๆ พลังมันต่างทันที นี่คือสิ่งที่ 1%ใช้ พวกเขาไม่เสียพลังไปกับการอธิบาย แต่เลือกจังหวะและใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ข้อคิดคือ ถ้าอยากมีอำนาจ อย่าพูดทุกอย่างที่คิด แต่ให้พูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น แล้วใช้การควบคุมอารมณ์เป็นอาวุธหลัก 5. กฎการสังเกต observation rule คนที่อ่านเกมได้เร็วคือคนที่ชนะ 1%ของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นทุกเรื่อง แต่พวกเขามีสายตาที่มองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สังเกต เช่น นักธุรกิจที่สังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคเล็กๆ แต่เอามาทำเป็นโอกาสใหญ่ นักจิตวิทยาที่อ่านได้ว่าคนตรงหน้าโกหก จากการกระพริบตาที่ถี่ขึ้น คนในสังคมที่ดูออกว่าใครเป็นคนจริงใจ ใครเป็นพิษ ควรอยู่ใกล้หรือควรถอยห่าง การสังเกตเล็กๆ แบบนี้ทำให้ 1%ได้เปรียบเหนือ 99%เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปแบบไม่ทันได้คิด ข้อคิดคือ ถ้าอยากขึ้นไปอยู่ใน 1%ให้ฝึกหยุด สังเกต และฟังมากกว่าพูด คุณจะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ทันเห็น
ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึง 5 กฎจิตวิทยาพื้นฐานที่คน 1%ใช้ แต่ถ้าแค่รู้แล้วไม่เอาไปใช้จริง มันก็ไม่ต่างอะไรกับการอ่านหนังสือแล้วปิดทิ้ง วันนี้เราจะเจาะให้ลึกลงไปว่าคน 1%ใช้กฎเหล่านี้ในชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์จริง ๆ ยังไง 1. ใช้กฎการรับรู้ perception ให้ตัวเองมีภาพจำที่เหนือกว่า ในชีวิตจริง คนไม่ได้จำทุกอย่างเกี่ยวกับเรา แต่เขาจะจำความรู้สึกแรกที่ได้รับ เพราะงั้นสิ่งที่ 1%ทำไม่ใช่การพยายามเป็น perfect แต่เป็นการสร้างภาพจำที่ถูกต้อง ตัวอย่างในชีวิตจริง คนทำธุรกิจ เขาอาจจะไม่ได้รวยจริง ระดับพันล้าน แต่เขาทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วมั่นใจ ผ่านการแต่งตัว น้ำเสียง หรือท่าที ผู้ชายหรือผู้หญิงในความสัมพันธ์ แทนที่จะพยายามอธิบายว่า ตัวเองเป็นคนนิสัยดี เขาจะปล่อยให้การกระทำเล็กๆ สร้างภาพแทน เช่น การฟังโดยไม่ขัดจังหวะ การสบตาอย่างมั่นใจ คนทั่วไปในสังคมไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่การยืนหลังตรง ยิ้มอย่างมั่นใจ และพูดชัดถ้อยชัดคำ มักทำให้คนรอบข้าง เชื่อถือมากกว่าการพูดยาวๆ เทคนิคที่ใช้ได้เลย เวลาจะเจอใครครั้งแรกให้โฟกัส 7 วินาทีแรกน้ำเสียง มารยาท และสายตาสำคัญที่สุด ถามตัวเองเสมอว่า ถ้าวันนี้เขาจำเราได้แค่สิ่งเดียว เราอยากให้เขาจำอะไร 2. ใช้กฎอิทธิพล influence สร้างแรงกดดันทางสังคม คน 1%ไม่เสียเวลาไปอธิบายว่าตัวเองเก่ง แต่พวกเขาใช้หลักฐานทางสังคมให้คนอื่นเชื่อแทน ตัวอย่างในชีวิตจริง แบรนด์หรูไม่เคยบอกตรงๆว่า สินค้าของเราคุณภาพดีที่สุด แต่ใช้คนดังหรือคนรวยถือสินค้าแทนทำให้คนทั่วไปเชื่อโดยไม่ต้องโต้เถียง ผู้ชายหรือผู้หญิงในความสัมพันธ์ แทนที่จะพยายามบอกว่า ตัวเองเป็นคนนิสัยดี เขาจะปล่อยให้การกระทำเล็กๆ สร้างภาพแทน เช่น การฟัง โดยไม่ขัดจังหวะ การสบตาอย่างมั่นใจ ตลาดออนไลน์ ชอบใช้คำว่า รีวิวจริงจากผู้ใช้ 10,000 คน เพราะตัวเลขนั้นสร้างแรงกดดันโดยตรง เทคนิคที่ใช้ได้เลย ถ้าอยากให้คนยอมรับ ให้สร้างสัญญาณจากภายนอก เช่น รีวิว การแนะนำจากคนอื่น หรือการมีผู้ติดตาม ถ้าอยากให้ใครเชื่อ อย่าบอกเอง แต่ให้คนรอบตัวพูดแทน เพราะสมองมนุษย์เชื่อเสียงส่วนรวมมากกว่าคำพูดตรงๆ 3. ใช้กฎการหายาก scarcity เพื่อเพิ่มคุณค่าในตัวเอง มนุษย์ถูกโปรแกรมมาให้ไล่ช่าสิ่งที่ขาดไม่ใช้สิ่งที่มีเกิน คน 1%รู้เรื่องนี้ดี และใช้มันกับชีวิตจริงเสมอ ตัวอย่างในชีวิตจริง ในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ตอบแชททันที หรือเว้นระยะให้คู่สนทนาคิดถึง จะถูกมองว่าน่าสนใจ กว่าคนที่ตอบตลอดเวลา ในการทำงาน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเลือกไม่รับงานทุกเคส แต่เลือกเฉพาะที่ตัวเองสนใจ ยิ่งทำให้ตัวเองดูมีค่า สินค้าออนไลน์คำว่า เหลือเพียง 3 ชิ้น แม้จริงๆ อาจเหลือเป็นพัน แต่ประโยคเดียวสามารถกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อทันที เทคนิคที่ใช้ได้เลย อย่าให้ตัวเองดูฟรีตลอดเวลา เวลาของคุณต้องมีค่า เลือกบางอย่างที่จะไม่ทำหรือไม่ตอบ เพื่อให้สิ่งที่คุณทำมีน้ำหนักมากขึ้น 4. ใช้กฎอำนาจเงียบ Silent Power ในการควบคุมสถานการณ์ ในสังคมจริง คนที่พูดเยอะอาจดูน่าสนใจ แต่คนที่พูดน้อย แต่เลือกคำพูดเฉียบคม กลับมีพลังมากกว่า 10 เท่า ตัวอย่างในชีวิตจริง การประชุม คนส่วนใหญ่เถียงกันเสียงดัง แต่หัวหน้าที่ฟังเงียบๆ แล้วสรุปสั้นๆ กลับเป็นคนที่ทุกคนรอฟัง ความสัมพันธ์ เวลามีปัญหา คนที่ไม่ระเบิดอารมณ์ แต่คุมโทนได้ กลายเป็นฝ่ายที่มีอำนาจโดยอัตโนมัติ เจรจาธุรกิจ การเว้นจังหวะเงียบ 3-5 วินาที หลังคู่สนทนาพูดทำให้เขารู้สึกกดดัน และยอมเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ เทคนิคที่ใช้ได้เลย ฝึกใช้ความเงียบเป็นอาวุธ อย่ารู้สึกว่าต้องตอบทุกคำถามทันที เวลามีใครกดดัน ยิ้มเล็กน้อย หายใจลึกๆ แล้วตอบช้าๆ สิ่งนี้ทำให้คุณดูมั่นใจ และควบคุมสถานการณ์ได้ดีแน่นอน 5. ใช้กฎการสังเกต observation เพื่ออ่านเกมชีวิตในโลกที่คนส่วนใหญ่พูดมากกว่าฟัง การเป็นนักสังเกต คือการถืออาวุธลับที่คนไม่ทันคิดตัวอย่างในชีวิตจริง นักเจรจาที่สังเกตเห็นว่าคู่สนทนาแตะหน้าบ่อยขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน บ่งบอกว่าเขาโกหกคนในสังคม ที่สังเกตพลังงานรอบๆโต๊ะกินข้าว รู้ทันทีว่า ใครเป็นตัวจริงที่คนในกลุ่มเคารพในความสัมพันธ์ การสังเกตสายตา น้ำเสียง และภาษากายทำให้เข้าใจว่า คนรักกำลังซ่อนอะไรอยู่ เทคนิคที่ใช้ได้เลย พยายามสังเกตมากกว่าพูด คนที่เงียบและสังเกตได้มาก มักมีข้อมูลลึกกว่าคนที่พูดตลอด จดสัญญาณเล็กๆ เช่น การขยับเท้า การกระพริบตา การหายใจ จะบอกอารมณ์คนตรงหน้ามากกว่าคำพูด พี่เอริกอาพมาศการประยุกต์ใช้กฎ 1%กับชีวิตจริง 1%ไม่ใช่แค่รู้ แต่เขานำไปใช้ในทุกมิติ การงาน ใช้การรับรู้และอิทธิพล สร้างความน่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์ ใช้ความหายากและอำนาจเงียบทำให้ตัวเองมีค่า การเข้าสังคม ใช้การสังเกตเพื่อเข้าใจคนอื่น และวางตัวได้ดีกว่า สิ่งที่ชัดคือ คน 99%ใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ แต่คน 1%เลือกที่จะเล่นเกมจิตวิทยาตลอดเวลา
เราได้เจาะว่ากฎจิตวิทยา 1%ทำงานอย่างไร และคนส่วนน้อยใช้มันสร้างความได้เปรียบเหนือคนส่วนใหญ่แบบไหน แต่คำถามคือ แล้วคนทั่วไปจะเอาไปใช้ได้ยังไง วันนี้จะสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติ บวกคำเตือนที่ต้องจำขึ้นใจ 1. เริ่มจากการสร้างการรับรู้ให้ถูกต้อง ไม่ว่าคุณเก่งแค่ไหน ถ้าโลกไม่รับรู้ว่าคุณเก่ง คุณก็เหมือนคนที่ไม่มีอยู่จริง ทำยังไง ฝึกการสื่อสาร พูดให้สั้น ชัด และมั่นใจ สร้างภาพจำ คือเลือกสิ่งที่คุณอยากให้คนอื่นนึกถึงทันทีเวลาพูดถึงคุณ เช่น ความน่าเชื่อถือ ความมั่นใจ หรือความจริงใจ ลงมือเปลี่ยนเล็กๆ เช่น เสื้อผ้า บุคลิก น้ำเสียง เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ เปลี่ยนการรับรู้ของคนรอบตัวได้มหาศาล 2. ใช้กฎอิทธิพลให้คนอื่นพูดแทนคุณ อย่าพยายามอธิบายว่าตัวเองดีแค่ไหน แต่สร้างหลักฐานทางสังคมให้คนอื่นเห็นเอง ทำยังไง เก็บรีวิว เก็บคำชม และนำมาใช้ อยู่ใกล้คนที่น่าเชื่อถือ เพราะอิทธิพลของพวกเขาจะสะท้อนมาหาคุณ แทนที่จะพูดว่าผมทำได้ ก็ให้แสดงผลงานจริง แล้วปล่อยให้คนอื่นเป็นคนพูดแทน 3. รู้จักสร้างความหายากให้กับตัวเอง สิ่งที่ได้มาง่าย มักถูกมองว่ามีค่าน้อย สิ่งที่ได้มายาก มักมีค่ามากเสมอ ทำยังไง บริหารเวลาให้ชัดเจน ไม่ให้ใครเข้าถึงได้ตลอดเวลา เลือกปฏิเสธบางโอกาส เพื่อให้สิ่งที่คุณรับทำมีน้ำหนัก ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูเต็มที่ตลอดเวลา เพราะความหายากคือพลังลับของเสน่ห์ 4. ฝึกอำนาจเงียบ คนที่คุมอารมณ์ได้ มักเป็นฝ่ายที่คุมเกม ทำยังไง เวลาถูกกดดัน หายใจลึกๆ นับในใจ 3 วินาทีก่อนตอบ เลือกใช้คำพูดสั้นๆ แต่หนักแน่นแทนการอธิบายยาวๆ อย่ากลัวความเงียบ เพราะหลายครั้ง ความเงียบคืออาวุธที่สร้างแรงกดดันได้มากกว่าคำพูด 5. พัฒนาทักษะการสังเกต การอ่านเกมคือความได้เปรียบที่คนส่วนใหญ่ไม่มี ทำยังไง ฝึกฟังมากกว่าพูด เก็บรายละเอียดจากภาษากาย น้ำเสียง และสายตา จดบันทึกสิ่งที่สังเกตได้ ยิ่งเก็บเยอะ สมองยิ่งเชื่อมโยงได้ไว เวลาคุยกับใคร อย่าฟังแต่คำพูด แต่ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดด้วย คำเตือน ด้านมืดของกฎจิตวิทยา 1%ทุกกฎมีพลัง แต่ก็มีอันตราย คนที่ใช้กฎเหล่านี้เพื่อควบคุมหรือเอาเปรียบผู้อื่น สุดท้ายจะสร้างศัตรูมากกว่าพันธมิตร จำไว้ว่าจิตวิทยาคือดาบสองคม มันสามารถใช้เพื่อสร้างอิทธิพล สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสร้างคุณค่าในชีวิต หรือใช้เพื่อปั่นหัว หลอกลวง และควบคุมคนอื่น สิ่งที่จะกำหนดว่าคุณอยู่ฝั่งไหน ไม่ใช่กฎจิตวิทยา แต่คือเจตนาของคุณ บทสรุป กฎจิตวิทยา 1%ไม่ได้บอกว่าแค่คนส่วนน้อยเท่านั้น ที่จะใช้มันได้ แต่บอกว่าคนส่วนน้อยเลือกที่จะเรียนรู้และฝึกใช้มัน ในขณะที่คนส่วนใหญ่ ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแส คนที่เข้าใจกฎการรับรู้ สร้างภาพลักษณ์ที่คนเคารพ คนที่เข้าใจกฎอิทธิพล สร้างเครือข่ายที่แข็งแรง คนที่เข้าใจกฎความหายากทำให้ตัวเองมีค่า คนที่เข้าใจกฎอำนาจเงียบ คุมเกมโดยไม่ต้องเสียงดัง คนที่เข้าใจกฎการสังเกต อ่านเกมได้ก่อนใคร นี่คือสิ่งที่แยก 1%ออกจาก 99%และสุดท้าย กฎนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณเหนือกว่าใครอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ ความคิดส่วนตัวเกี่ยวกับกฎจิตวิทยา 1%เวลาพูดถึงกฎจิตวิทยา 1%หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นอะไรที่สูงส่ง หรือเป็นทฤษฎีซับซ้อนที่เข้าใจยาก แต่ในมุมของผม มันคือความจริงที่โคตรเรียบง่าย แค่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครหยุดคิดถึงมันจริง ๆ ผมสังเกตมานานว่า คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนเปิดโหมดอัตโนมัติ ตื่นมาก็ทำเหมือนเมื่อวาน พูดเหมือนเมื่อวาน คิดเหมือนเมื่อวาน แต่พอเห็นใครบางคนที่ต่างออกไปนิดเดียว เขากลับดูพิเศษขึ้นมาทันที เหมือนคนที่กล้าแต่งตัวต่างในห้องเรียน คนที่พูดในมุมมองไม่เหมือนเพื่อนในกลุ่ม หรือแม้แต่คนที่ยิ้มอย่างมั่นใจตอนคนอื่นเกรงหมดแล้ว สิ่งเล็กๆ เหล่านี้นี่แหละ คือ 1%ที่ผมว่ามันเปลี่ยนเกม ทำไมผมเชื่อในกฎนี้ ผมเคยเจอประสบการณ์ตรง เวลาไปแข่งหรือทำงานอะไรบางอย่าง เรามักคิดว่าต้องเก่งที่สุด ต้องเหนือกว่าคนอื่นทุกด้านถึงจะชนะ แต่จริงๆ แล้วไม่ต้องเลย แค่เราทำให้ตัวเองดูน่าสนใจกว่าอีกนิด มีมุมที่แตกต่างนิดเดียว คนก็จำได้แล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลามีคน10คนพูดเรื่องเดียวกัน คนส่วนใหญ่จะพูดตามตำรา พูดตามที่คิดว่าปลอดภัย แต่ถ้ามีใครสักคนกล้าเล่าเรื่องส่วนตัว กล้าแชร์ความล้มเหลว หรือกล้าเงียบในจังหวะที่คนอื่นพยายามพูดแข่งกัน คนคนนั้นกลับได้ความสนใจทั้งหมด ทั้งที่จริง ๆ เขาไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลย แค่เลือกใช้จิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าใช้ ผมเลยเชื่อว่า ความต่างเพียง 1%ไม่ได้ทำให้คุณเก่งที่สุด แต่มันทำให้คุณถูกเลือก ซึ่งในโลกจริง ๆ การถูกเลือกสำคัญกว่าการเก่งที่สุด สิ่งที่ผมเอามาใช้จริง ฝึกการรับรู้ของคนอื่นที่มีต่อผม เมื่อก่อนผมปล่อยให้คนอื่น คิดเองว่าผมเป็นคนแบบไหน ซึ่งบางครั้งมันไม่แฟร์ เพราะเขาอาจเห็นแค่เศษเสี้ยวของเรา แต่หลังจากเข้าใจเรื่องนี้ ผมเริ่มเป็นฝ่ายกำหนดการรับรู้เอง ไม่ใช่ด้วยการโกหก แต่ด้วยการชัดเจนว่าผมอยากให้คนมองผมแบบไหน เรียนรู้ที่จะเงียบ ผมเป็นคนชอบพูด แต่บางครั้งผมพบว่าความเงียบทำงานได้ดีกว่าคำพูดเยอะมาก เวลาเราเงียบแล้วมองตาคนตรงๆ เขาจะรู้สึกกดดันและรีบอธิบายตัวเอง ซึ่งทำให้เราได้เปรียบโดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย นี่แหละอำนาจเงียบที่โคตรจริง ไม่ทำตัวเข้าถึงง่ายเกินไป ผมเคยคิดว่าการทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ตลอดคือสิ่งที่ดี แต่พอทำจริง ๆ มันกลับทำให้ค่าของเราลดลง คนบางคนไม่เห็นคุณค่าของเวลาเราเลย แต่พอผมเริ่มวางขอบเขตชัดเจน เลือกให้เวลาเฉพาะเรื่องที่จำเป็น คนกลับให้ความเคารพมากขึ้น ความจริงที่โหดร้าย ผมต้องพูดตรงว่ากฎ 1%ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้ทันที เพราะมันต้องอาศัยความกล้าและความต่อเนื่อง คนส่วนใหญ่รู้ แต่ไม่ทำ เพราะกลัวโดนตัดสิน กลัวคนมองแปลก กลัวโดนเกลียด แต่ผมอยากบอกว่า การอยู่ใน 99%ที่ปลอดภัย มันก็แลกมาด้วยการไม่มีใครจำคุณได้ ไม่มีใครเห็นคุณค่ามากกว่าคนอื่นๆ ผมไม่ได้บอกให้ทำอะไรแปลกประหลาดเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่หมายถึงการเลือกที่จะชัดเจนกว่าคนอื่น ซึ่งมันคือการลงทุนในตัวเองที่โคตรคุ้ม มุมมองปิดท้าย สิ่งที่ผมชอบที่สุดในกฎจิตวิทยา 1%ไม่ใช่เรื่องการได้เปรียบกับคนอื่น แต่มันสอนให้เราตระหนักว่า เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการขยับเล็กน้อย ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ต้องพยายามเป็นคนใหม่ทั้งหมด แค่เลือกทำบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ และตรงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่ามันยุติธรรม เพราะทุกคนมีโอกาสเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย จะมีการศึกษาหรือไม่ก็ตาม คุณสามารถใช้กฎนี้ได้ ขอแค่คุณกล้าที่จะแตกต่างออกไปทีละ 1%ทุกวัน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์จิตวิทยาเหนือคน